สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เพจอั้มพัชราภาแจงชื่อโผล่เม้นการเมืองทำคนเข้าใจผิดมาตลอด นางเอกสาวระดับซุปตาแนวหน้าของเมืองไทยอย่างอั้มพัชราภา ที่ไม่ว่าเธอจะขยับตัวทำอะไรก็มีแต่เสียงกรี๊ดสนั่น แต่ช่วงนี้เธอเจอดราม่าหนัก หลังจากไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวพูดถึงเรื่องการเมืองหรือการชุมนุม เรียกได้ว่าทัวร์ลงอินสตาแกรมรัวๆ แถมยังเป็นที่จับตามอง เป็นพิเศษอีกด้วยล่ะค่ะ และจากที่หลายคนรู้ว่าเธอมีอินสตาแกรมเป็นหลักที่เล่นบ่อยๆ นอกจากนี้ยังพบว่า TikTok ที่เคยอัพคลิปน่ารักน่ารักของสาวอ้ำอยู่บ่อยครั้ง มีผู้ติดตามหลักล้านจนหลายคนเข้าใจว่าเป็นสาวอ้ำจริงๆ ซึ่งล่าสุดมีการชี้แจงผ่านทางแฟนเพจ Facebook อั้มพัชราภาชัยเชื้อระบุว่า ประกาศแจ้งพี่อ้ำไม่ได้เล่น TikTok นะคะ ตามภาพ TikTok ที่มียอดผู้ติดตาม หนึ่งจุดห้า ล้าน แอบอ้างเป็นพี่อ้ำเป็นของปลอม คาดว่าเป็นแฟนคลับสร้าง โดยพฤติกรรมชอบไปคอมเมนต์ตามแอคเคาท์อื่นๆ และโยงเรื่องการเมืองเข้ามาซึ่งทำให้หลายคนเข้าใจผิดเยอะมาก ขอให้ผู้ที่กระทำหยุดพฤติกรรมนี้ หากเป็นแฟนคลับควรแก้ไขชื่อเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด และความเสียหายต่อพี่อ้ำย้ำอีกครั้งว่าพี่อ้ำเล่นแต่ ไอ จี อั้มพัชราภาเท่านั้น นั่นเองล่ะค่ะ